ได้อยู่นะ
อร่อย นิดนึง โอ้ เปิดภาพ ทำทะระดำทำทำ นี่ทุกคน ไข่เจียว ทำไปอย่าบ่น
นี่มีมะเขือเทศ
สวัสดีทุกคนอยู่กับช่องวันเดย์วันนี้ ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี บ้านเมียวันนี้จะมาทำส้มตำนี่อุปกรณ์พร้อม นี่ตำแบบอร่อยอร่อยปะ
แซ่บ
อะไรนะ
แซ่บ
นี่ดูบรรยากาศหลังบ้านเอ้ย
อุ้ยอะไร
แมว ตกใจหมดเลย
หนู
เอ็งกินอะไรนะ
หนู
เอ็งกินอะไรอ่ะ เอ็งกินอะไรเฮ้ยนี่อันนี้เป็นมันครัวแบบหลังบ้านแบบธรรมชาติ ธรรมชาติร่มรื่น อันนี้เราซื้อมาถุงละกี่บาทนะ
30
ถุงละ30มีทุกอย่างไม่มีทุกอย่างดิ มันมีอะไรนะ มีมะเขือเฮ้ยแต่ขาดมะเขือเทศปลาร้าก็มีเฮ้ยก็มีปูดองให้ด้วยดูดิ โอ้ตาย เชฟนุ้ย
เป็นข่าวแล้ว
<laughs> ดูเชฟนุ้ยนะครับผมหรือว่าตำยังไงต้องตำให้อร่อยตำยังไงต้องตำให้อร่อย
ไม่รู้ตำไปเถอะ
เอากี่ลูกนะ เอาลูกเล็กลูกใหญ่เพิ่มความหวานสักหน่อย อากาศร้อนๆเลยหวานเจี๊ยบหวานหวานหวานนี่แหละการกลับที่ได้เขาเรียกอะไรการกลับเขาเรียกอะไร
อะไร
กลับมาบ้านแต่ละทีก็อยากกินอะไรก็ ซื้อเอา <laughs> เออก็ใช่แหละ ซื้อเอา
ก็คือจ้ะ
อยากกินไก่ไก่แล้วก็มีอยากกินแมว แมวเราก็มี มีหนูด้วยที่มันกินหนูอะ
ใช่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละเขาเรียกอะไรวัฏจักรวัฏจักร มันคงจะหยอกกันแหละทอมแอนเชอรี่นี่อุ้ย30 บาทนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ โอ้ กลับมาบ้านครั้งนี้ก็ตำส้มตำให้แม่กิน ว่าไปซื้อขนมจีนมานะลูกนะ
ไม่ซื้อขนมจีนมาด้วย
ไปซื้อขนมจีนมาด้วย 30 บาทมีปูด้วย โอ้
ตัวผู้อะ
มันรู้ได้ไงมันเป็นตัวผู้
นี่ไง ตัวผู้
อ๋อ
อุ้ย เด่น
โขก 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 เป็นไง
ออกเค็มเลยแหละ นี่แม่บ่น อ่ะ ไป เสิร์ฟแม่ก่อน ให้แม่ชิมดิ
นี่ แล้วนี่มันจะ ดูหน้าตาส้มตำ ดูหน้าตา แลมันดูแบบจืดๆ เลย
แลเหมือนไม่มีอะไร ไม่มี
เออ แล้วแบบ อื้อหือ
แลเหมือนไม่น่ากินอะ
มาลองกินดิ ไม่ใช่มาลองกิน ลองชิมดิ ลองชิมรสชาติในการทำส้มตำของฝีมือเมียผม จืด ได้ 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 เปรี้ยวนิด
ได้อยู่นะ
อร่อย นิดนึง <laughs> อร่อยนิดนึง อร่อย อร่อย อันนี้คือสูตรสองใช่ไหม ครกสอง
Yes สูตรสอง สูตรสอง
ดูท่าตำก็ นี่ต้องตำให้ละเอียดก่อนใช่ไหม ใช่ ใส่เหมือนแบบมืออาชีพอะ พุบพับ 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 ว้าว โคตรร้อนเลยพี่น้อง พี่น้อง มันขมไปนะ
ขมเหรอ
มะละกออะ มันขมไป มันขมเม็ดมะนาว
เออ มะนาว เม็ดมะนาวเมื่อกี้เนี่ย อันนั้นมีเม็ดมะนาวอยู่
เออ ดู ดู อันนี้เป็นการตำครกสองนะ นี่เป็นการตำครกสอง สูตรสอง สูตรแรก
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบมา เขียงมีแต่เราไม่ใช้ โนเขียง
เขาเรียกอะไรนะ เขียงสะอาดอะไรนะ มันสะอาดอะไม่ต้องใช้ก็ได้
ใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้
ไม่มีเชื้อโรคแต่ไม่อร่อย
นี่มันครัวแบบบ้านๆเลยนะทุกคน จะพามารีวิวตู้กับข้าวเมื่อกี้รีวิวตู้เย็นไปแล้ว ว้าว นี่เป็นตู้ไม้ๆอย่างนี้เลย เปิดภาพ ทำทะระดำทำทำ อะไรอะแกง เฮ้ย อ๋อ นี่ไงผัดแตงที่แม่บอกว่าอร่อย เออแม่บอก แม่บอกว่าผมชอบ อืม ชิมชิมชิมสักหน่อย ชิมแบบให้เป็นกำลังใจให้แม่ยายอะ อืม แม่ยายทำกับข้าวอร่อยอ่ะ คนอร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆแม่ยายผมทำกับข้าวอร่อย อร่อยมาก นี่ มีขนมจีนด้วย อันนี้ขนมจีนเส้นสด ว้าวนี่มาบ้าน มาบ้านนี่ยังไม่ได้หยุดเลยนะ ไม่ใช่ว่าทำงานนะ ปากยังไม่ได้หยุดเลย แมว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 
เมื่อกี้มันเอาเจอรี่มาด้วยไปไหนอะเจอรี่
เจลลี่เลย
เจอรี่แมว เจอรี่หนูไง
อืม เป็นไง
เค็ม ไม่ออกเค็มอะปลาร้าแน่เลย
มันเหมือนแบบมันโคเลต้องโคเลลงไปวะ
มันชอบน้ำเยอะ
อืม
ๆเนี่ยปูตัวเมีย
เนี่ย อันไหนปูตัวเมีย
เนี่ย เนี่ยตัวเมียมันอย่างนี้ ตัวเมียมันจะมีแบบนี้
อันนี้
เห็นไหม เนี่ยคือตัวเมีย
ตัวเมีย
อืม
อือหือ ใครเป็นคนบอกว่าปูตัวเมีย
แม่ ดูปูไม่เป็นเหรอตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ ไม่
ตัวเมียตัวผู้มันจะมีกล้าม กล้ามท้องจะตรงนี้เงี้ยอย่างเงี้ย
ไหนพูด
ตัวเนี้ยตัวเมียมันจะมีอ้าอ้า
อันนี้สาระใช่ไหม
สาระ จะถามแม่ก็ได้อะ
อ๋อโถโถโถ อันนี้เป็น
มะกอมันว้าว้าว้า
อะไร
ว้า ไม่เคลียร์ ไปลูกเลย
ตำทุลักทุเลวะ
นี่เจอรี่มาแล้ว นี่อีกลูกอ่ะ อีกลูก ทำต้องออกกำลังกายด้วย
อันนี้คือครกสอง
ใช่ Yes sir เฮ้ยเจอรี่
เบิร์ดดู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 
โอ้โหครกสองมันมีอะไรเลย ครกแรกเหมือนไม่มีอะไรเลย รสชาติจะถูกปากคุณนายาป่ะมั้ย
อันนี้คือหน้าตาส้มตำครกสองนะทุกคน โอ้โห
ต้องกินเนี้ยแหละ
ว้าว ดีกว่าเยอะ
เยอะไป
ดีกว่าครกแรกเยอะ คนละเรื่อง
ต้องรอบสอง
ไปเราไปทอดไข่กันต่อทุกคน
มีอะไร
เนี่ยทุกคน ชีวิตอยู่ข้างนอกมันก็ดีอย่างเงี้ย อยากกินอะไรเราก็ทำกินเอาไปหยิบเอาไปหาเอา แต่ตอนที่ไปหานี่ต้องใช้ตังค์ไหม
ไปดิ
ใช้ดิ ใช่ดิ นี่เราอยากกินไข่เราก็ไปเปิดในตู้เย็น นี่เฮ้ยแต่ไข่กรุงเทพกับไข่บ้านนอก
เอาจานไปใหม่
มัน เออเอามาลองไง
ไปแล้วไง เอาใบ
อ๋อเออโอเค นี่ดูสีไข่
จานข้าวแม่เอาปะถามแม่ยัง
ไม่เอามั้ง
เอาถามแม่ยัง
ยัง
เอายกไป
มันร้อน เดี๋ยวเขายกไปทีเดียวพร้อมกัน ก็วางไว้ก่อน
เอาไข่มาถือไว้ทำเพื่อ
ก็เนี่ย
เอาน้ำตาลไปเก็บข้างใน กัดกันอยู่นี่แหละ เยี่ยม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 เทียมไว้ข้างฝา
กระเทียมไว้ข้างฝา
นี่
เออ ซึบพึบเอาไว้ชั้นไหนชั้นสองเนี่ยเหรอ โอ้ แม่ครัวของเพ่
ไม่กลัวหัวป้า
เอาข้าวไปเสิร์ฟแม่ยายเอาไป หอม หอมมาก หอมมาก เฮ้อร้อน
เอากรอบหรือไม่กรอบ
เอาแบบนี้แหละ แบบนี้เลย
สักครู่ค่ะ เอาไม้ไปไว้ข้างประตู เอาไม้ที่ไม้
วันวันพันกว่าเรื่องอะจริงๆ หยิบไอ้นู่นบ้าง หยิบไอ้นี่บ้าง ใช้ไอ้นู่นบ้าง ไอ้นี่บ้าง หยิบไอ้นั่นให้หน่อย เออ นี่ เรียบร้อย
เดินหน้าบ้านเลย
เสร็จแล้ว นี่ทุกคน ไข่เจียว ร้าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องวันเดย์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปกินก่อน ทำไปอย่าบ่น